เดี๋ยวลองดูสักครู่เดียวมายังเอ่ย ทำไมมาค่ำจังเลย หลายๆคนถามนะคะ สวยมาก สักครู่ละสักครู่เดียวนะคะ ได้อยู่ไหม ที่รักได้ไหม ภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคน สวัสดีพี่หน่อยนะพี่หน่อยมาคนแรกเลยน่ารักที่สุดนะคะสวัสดีค่ะ ทำไมคุณนับตังมาตอนนี้ <laughs> ทำไมคุณนับตังมาตอนนี้คะอะไรอย่างประมาณนี้นะคะสักครู่เดียวสักครู่เดียว ชัดมากค่ะโอเค คือ ตอนนี้คือด้วยสภาพอากาศด้วยแหละนะคะก็เลย มาเขาเรียกว่าอะไรมาทักทาย ลูกเพจของครูนับตังลูกศิษย์ของครูนับตังหน้าเพจนี้เนาะ โอเคมา สวัสดีค่ะพี่หอมหอมเป็นที่รักของคนทั้งโลกอุ้ยชอบชื่อ Facebook จังเลย น่ารักมากค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะครูขออนุญาตแบ่งปันสักครู่เดียวนะคะ ลองมาไลฟ์ตอนกลางคืนก็คือมันจะแบบ ครูรู้สึกว่าแสงสวยมากเลยนะ แสงสวยไหมคะภาพชัดเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาค่ะ สักครู่เนาะสักครู่เนาะเดี๋ยวครูขออนุญาตแบ่งปันแป๊บหนึ่งนะคะ พี่การชิสาใช่ไหมคะชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะครูคุ้นคุ้น ครูคุ้นคุ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่แบบเข้ามาแล้ว ครูจะจำได้ครูจะจำได้นะคะ มา สักครู่เดียวสักครู่เดียวเนาะ ขอแบ่งปันสักครู่เดียว ตื่นเต้นตื่นเต้นภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยโอ้โหมันขึ้นเป็นไอ้นี่เลยที่รักคำว่าขายเนี่ย <laughs> มันขึ้นเป็นการขายทันที น่ารักมากเลย ดีที่เพจเราสนับสนุนเราจริงๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้ว ส่งสติกเกอร์มาได้เลย เข้ามาแล้วค่ะ รายงานตัวด่วนนะคะรายงานตัวด่วนฝนตกไหมฝนตกไหม บอกได้เลยว่า ฝนตกทางนี้นะคะหนาวถึงคนทางโน้นเลยนะคะทั้งวันนะคะบรรยากาศดีมากนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะมาเลยมาเลยเริ่มเลยเริ่มเลย เรามาเอาบรรยากาศตอนกลางคืนกันบ้างนะคะ <laughs> ช่วงเช้าครูไปไหนคะช่วงเช้าครูก็อยู่ค่ะ ช่วงเช้าก็อยู่ค่ะ แต่เราจะมาลองนะคะเรามาลองกล้องตอนกลางคืนนะคะฝนตกค่ะครูพี่หอมบอกน่ารักจังเลยอุ้ยแสงตอนกลางคืนสวยมากเลยนะครูว่าสวยมากเลยสวัสดีโค้ชมีนา สวัสดีค่ะจากเกาหลีนะคะลูกศิษย์ครูจากสปป.ลาวฟิลิปปินส์ฟินแลนด์มาเลเซียอิตาลีฝรั่งเศสออสเตรเลียนะคะเยอะมากๆเลยนะคะสักครู่เดียวเนาะ ขออนุญาตแบ่งปันสักครู่ โอเค แป๊บนะคะแป๊บนะคะ พี่สวัสดีโค้ชแนนนะคะสวัสดีค่ะโอเคโอ้ทุกคนเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเยอะเยอะเยอะนะคะ สวัสดีค่ะพี่ทราวรีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีโค้ชจ๋าค่ะสวัสดีค่ะโอเคเริ่มเลยเริ่มเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจครูนับตังค์นั่นเองนะคะครูสอนออนไลน์นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาในเพจนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะครูก็จะแบ่งปันในเรื่องออนไลน์ล้วนๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างเพจการตกแต่งรูปการทำคลิปวิดีโอคลิปสั้นนะคะเยอะมากๆหรือแม้แต่เทคนิคการขายนะคะเพราะประสบการณ์โดยตรงของครูนับตังเองค่ะทุกคนค่ะครูเองก็ไม่เคยขายของออนไลน์มาเหมือนกันครูเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องขายของออนไลน์เลยไม่มีเลยต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บแล้วเก่งเลยไม่ใช่กว่าครูจะขายได้นะคะต้องใช้เวลาเกือบ2เดือนนะคะต้องบอกแบบนี้เดือนแรกเข้ามาเรียนรู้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 เยอะมากนะคะ รู้ถึงขั้นกับแบบเขาเรียกว่าอะไร เรียนรู้อะเช้ากลางวันเย็นนะคะเรียนคอร์สเรียนคอร์สอย่างเงี้ยแล้วลงมือทำนะคะจนระยะเวลา2เดือนเกือบเข้าเดือนที่3ด้วยซ้ำครูก็เริ่มขายของได้นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกมากขึ้นถามว่าชอบการขายไหมครูไม่ได้ชอบเลยนะคะแต่เป็นคนชอบ CF มากกว่านะคะเพราะเรา เขาเรียกว่าอะไร เรา เราไม่กล้าเราอายนะคะสวัสดีโค้ชกอยนะคะบอกว่าสวยมากสวัสดีพี่นิชานะคะสวัสดีค่ะโอ้โหแบ่งปันเรียบร้อยแล้วค่ะน่ารักที่สุดนะคะแล้วก็เอาง่ายๆนะคะครูมีผลลัพธ์นะคะเอาปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีพ.ศ. 2563 ครูสามารถสร้าง เงินบนโลกออนไลน์นะคะเฉพาะ Facebook อย่างเดียวนะคะ7หลักเลยทีเดียวนะคะ7หลักเลยทีเดียวคือมันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากจากคนที่ไม่มีประสบการณ์จากคนที่ไม่เคยไลฟ์สดจากคนที่ไม่รู้เกี่ยวกับ Facebook มาก่อนเลยฉันจะต้องทำยังไงนะคะและวันนี้นะคะครูมีข่าวดีนะคะคลิปพิเศษจากใจครูนับตังนะคะโอกาสทองของนักขายถามว่าถ้าขออนุญาตฟังค่ะได้เลยสวยทุกไลฟ์เลยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่รัตนะคะชอบ CF เหมือนกันค่ะนั่นเห็นไหมเห็นไหมชอบ CF เหมือนกันค่ะโอเคนะคะ สุดยอดมากๆค่ะโค้ชนกสวัสดีค่ะเราเริ่มเลยนะคะเราเริ่มเลยเนาะโอเคนะคะสักครู่เดียวสักครู่เดียวได้เลยได้เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกเทคนิคเราจะมาบอกข่าวดีนะคะของนักขาย เอาจริงๆนะคะอันนี้คือจากประสบการณ์ของครูถ้าสมมุติว่าครูเข้ามาเป็นแม่ค้าออนไลน์ปกติทั่วไปโดยที่ครูไม่รู้เลยว่า ฉันจะต้องมีทางลัดอีกไหมครูไม่รู้เลยนะ หรือว่าแค่โพสอย่างเดียวหรือว่าแค่ไลฟ์สดอย่างเดียวหรือว่าแค่อัดวิดีโออย่างเดียวแค่นี้จบเลยเหรอ ที่จริงรู้ไหมคะทุกคนมันไม่ใช่ค่ะ ครูบอกก่อนนะคะครูไม่ได้ทำเท่านี้ ครูไม่ได้ทำแค่โพสต์ ครูไม่ได้ทำแค่คลิปวิดีโอครูไม่ได้ทำแค่ไลฟ์สด แต่ครูมีความรู้ลึกเข้าไปกว่านั้นอีกเอาจริงเหรอคะครูใช่ ครูจะบอกเลยข้อนี้สำคัญมากหลายๆคนไม่รู้เชื่อไหมครูอะเข้าไปดูใน Instagram เข้าไปดูใน TikTok หรือแม้แต่คลิปครูเองอะ เวลาที่โพสต์ลงไปในกลุ่มส่วนใหญ่นะคะครูเห็นแม่ค้าขายของออนไลน์แล้วมาฝากร้านเยอะมากทุกคน ฝากร้านเยอะมากแล้วเขาทำงานเยอะมากเขาฝากร้านเยอะมากเขาโพสต์เยอะมากแต่ทำไมเขาถึงขายของไม่ได้ นี่คือประเด็นนะสำคัญที่สุดเลย หนูโพสต์เยอะมากครูหนูทำทุกอย่างเหมือนอย่างที่ครูบอกหนูสร้างเพจหนูไลฟ์สดหนูดันโพสต์หนูทำด้วยความสม่ำเสมอ แต่ทำไมหนูยัง ยอดไม่แบบไม่ปังเลยครู มันต้องใช้เวลาเหรอที่จริงไม่ใช่นะคะ สำหรับครูนะครูใช้ระยะเวลาอันสั้นสำหรับครูนะคะประสบการณ์ของครูนับตังค์โดยตรงระยะเวลา5เดือน ระยะเวลา5เดือน ครูสามารถจับเงินเกือบแสนนะคะ ไม่ใช่เกือบแสนเกือบล้านค่ะ5 เดือนของครูนะกำไรนะ ไม่ใช่ยอดขาย ประมาณ 6-7 แสนได้5 เดือน เกือบล้านเลย ถามว่าครูทำวิธีปกติเหรอโพสสินค้าเหรอ อัดวิดีโอเหรอ ไลฟ์สดเหรอใช่ครูทำแบบนี้แต่มันมีเทคนิค ลึกเข้าไปอีกค่ะไหนใครอยากรู้ ไหนใครอยากรู้บ้างถ้าอยากรู้พิมพ์มาว่าเทคนิคนักขายสายเสกมานะคะมา นะคะไหนใครอยากรู้เทคนิคนักขายสายเสกนะคะที่ครูไปเรียนมานะคะและครูจะเอามาแบ่งปันขอโทษนะแล้วครูอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไร แบ่งปันได้ไม่เยอะนะคะแบ่งปันได้ไม่เยอะเอาที่ครูพูดได้นะคะ <laughs> เอาที่ครูพูดได้นะคะพิมพ์มาว่าเทคนิคนักขายสายเสกนะคะโอ้ครู เมื่อวานใช่ไหมครูก็ได้บอกนะเทคนิคทางลัด มันก็เป็นหนึ่งเทคนิคเหมือนกัน มันก็เป็นหนึ่งเทคนิคเหมือนกัน โอเคโอเคมารัวเลยมารัวเลยโอเคครูจะบอกนะคะว่า ถ้าเกิดครูทำเหมือนแม่ค้าออนไลน์ทั่วไป แค่โพสต์แค่ไลฟ์สดแค่ ฝากร้าน ครูระยะเวลา5 เดือนครูคงไม่สามารถจับกำไรได้เกือบล้านได้ค่ะ อันนี้บอกตามตรงเลยไม่อุ้ยทำยากอ่ะ5 เดือนระยะเวลาอันสั้นเนี่ย5 เดือนเนี่ยสามารถจับกำไรแบบ6-7 แสนเลยมันไม่ธรรมดานะคะสำหรับครูนะแต่คนอื่นอาจจะทำได้คือคนจากคนไม่เป็นต้องพูดแบบนี้เลยว่าเริ่มจากคนไม่เป็นอะไรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ครูประสบความสำเร็จเร็วมันทำให้ครูจับหลักแบบหลักแสนเกือบหลักล้านเนี่ยเร็วระยะเวลา5 เดือนเนี่ย ครูทำอย่างไร ครูต้องบอกก่อนว่า ครูเรียนรู้กับครูสิตานะคะเรียนรู้การตลาดเหนือมนุษย์ครูไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคือทางลัด โหครูว่าเรียนแบบเขาเรียกว่าอะไรทำแบบสิ่งที่เราทำอยู่แล้วประจำอ่ะมันคือทางลัดแล้วนะ แต่มันยังมีทางลัดกว่านี้อีกหรอ มันยังมีทางลัดกว่านี้อีกหรอ มันมีทุกคนมันมีนะคะมันมี พี่แอปเปิลบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะสวัสดีโค้ชหญิงจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มันยังมีทางลัดอีกหรอมีค่ะ มี อย่างเช่น เมื่อวานเนาะยกตัวอย่างมานะคะยกตัวอย่างมาเมื่อวาน เวลาที่เห็นใครเขาขายดีเวลาที่เห็นใครยอดเงินเข้าเวลาที่เห็นแม่ค้าออนไลน์ไม่ว่าจะแบรนด์ไหน แสดงความยินดีกับเขาเนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยว่ามันเกี่ยวกันด้วยเหรอเกี่ยวค่ะ เกี่ยวค่ะ เกี่ยวกว่าการทำงานเยอะๆของเราอีกด้วยซ้ำเกี่ยวกับการฝากร้านของเราอีกด้วยซ้ำโคตรเกี่ยวเลยครูบอกเลยว่าโคตรเกี่ยวค่ะมันคือทางลัดค่ะ มันคือทางลัดและวันนี้นะคะครูจะมาบอกเทคนิคสายเสกของครูนับตังครูขอยกตัวอย่างมาอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเช่นความตื่นเต้น ความตื่นเต้นมันเกี่ยวอะไรกันครูกับนักขายสายเสกโอ้โหครูบอกเลยครูนับตังเกิดจาก การเต้น ความตื่นเต้นนะคะ ครูนับตังพลิกชีวิตจากความตื่นเต้นการตื่นเต้นนะคะ เพราะ ถ้าเราขายของออนไลน์ธรรมดาไม่มีความรู้สึกการตื่นเต้นไม่มีความรู้สึกกับมันเลยมันไม่ได้อะทุกคน มันดึงดูดยอดขายไม่ได้ลูกค้าก็ไม่มาซื้ออะ ครูใช้ความตื่นเต้นน่ะยอดเข้า100ครูตื่นเต้นคุณนึกว่ายอดเข้าหลักล้านน่ะ แต่แม่ค้าออนไลน์บางคนไม่รู้ ยอดเข้า99 บาทอู้ทำไมเข้าน้อยจังวะ ยังไม่ได้เลย ไม่ได้เลยทุกคน ไม่ได้เลยคุณนับตังรู้ความลับนี้คุณนับตัง ไม่รีรอค่ะความตื่นเต้นลงทุนไหมคะ การตื่นเต้นลงทุนไหมคะ การเฉลิมฉลองตื่นเต้นแบบ มันดีใจอ่ะมันได้ลงทุนกี่บาทคะมันไม่ได้ลงทุนเลยนะ ยอดเข้า100 บาทสุดยอดเลยเอาแบบนี้เอาอีกเอาอีกมาอีกมาอีก อุ้ยเอาอีกเอาอีกค่ะจากคนขายของออนไลน์ไม่เป็นไม่เคยขายของออนไลน์เลยขายได้100 บาทสุดยอดมากเลยเอาอีกค่ะชอบมากมาอีกเป็นล้านมาอีกเป็นร้อยล้าน ครูพูดแบบโอ้โหยาวมากอันนี้แค่แบบเบเบนะคะแต่ที่จริงของจริงนะครูแบบโอ๊ยเต้นอ้อมบ้านถ้าใครได้ไปดูหน้า Facebook ครูนับตังนะคะคุณจะเห็นครูนับตังเต้นเลยทุกคลิปเลยเวลาแพ็คของอะไรอย่างเงี้ย ครูมันตื่นเต้นนะทุกคนเวลาที่เราขายได้จากคนขายของไม่ได้อะ มันฟรีพี่รัชนีบอกใช่ วิ่งอ้อมบ้านเต้นอ้อมบ้านคือดีใจมากอ่ะทุกวันนี้ยังทำทุกวันนี้เป็นหนักกว่าเดิมค่ะ นี่คือทางลัดที่แม่ค้าขายของออนไลน์ทั่วไปไม่รู้ เห็นไหมคะแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปไม่รู้ค่ะไม่มีทางรู้ หนูครูเห็นเขาฝากร้านครูเห็นเขาอัดคลิปวิดีโอครูเห็นเขาทำเพจครูเห็นเขาไลฟ์สดเขาทำเยอะมากแม่ค้าออนไลน์ทั่วไป เชื่อไหมคะถ้าเรารู้เขารู้ความลับเหมือนอย่างที่ครูนับตังรู้นะครูบอกเลยค่ะ3 เดือนรอด3 เดือนมีเงินเข้า3 เดือนยอดเข้าเป้าแตก แต่เขาไม่รู้อ่ะ เสียดายแทนจริงๆเขาไม่รู้แต่พวกเรารู้ จริงแต่พวกเรารู้เราโคตรโชคดี มันคือทางลัดของทางลัดอีกนะคะ มันคือทางลัดของทางลัดอีกนะคะ และวันนี้คลิปพิเศษนะคะ3 เดือนรอดเลยครูกล้าพูดเลย3 เดือน3 เดือนแบบเบเบเลยนะเงินเก็บหลักหมื่นอะกำไรอะที่เป็นหลักหมื่นอะได้แน่นอน แต่3 เดือนครูก็ได้หลักแสนแล้วนะครูได้ตั้งแต่2 เดือนแรกแล้ว2 เดือนเข้าเกือบ3 เดือนอะครูได้เลยกำไรหลักแสนเลย เห็นไหมคะใช่ทางลัดของทางลัด และวันนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะที่ครูอยากจะมาแบ่งปันพวกเรา หลายๆคนที่พลาดที่เราขอไอ้นี้ขึ้นได้ไหม ขอรูปคอร์สขึ้นได้ไหมคะ สุดยอดคุณใช่ สิ่งที่ครูได้ทำกับนักขายสายเสกเหมือนอย่างที่ครูได้เรียนมาเนี่ยครูมาทำเนี่ยครูได้ผลลัพธ์ ครูได้เริ่มปลดหนี้ได้เริ่มมีเงินเก็บ มีเงินมาวางซื้อบ้านหลักแสนเลยนะ6-5 แสน ทั้งที่เราไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนแต่เราทำได้ขนาดนี้นะคะวันนี้นะคะครูมาบอกข่าวดีกับพวกเรานะคะ สำหรับคนที่มองเห็นโอกาสนะไม่มอง สำหรับคนที่มองเห็นโอกาสนะเพราะว่าบางคอร์สที่เฉพาะเอาขึ้นได้เลยนะคะคอร์สที่เฉพาะเจาะจงอ่ะมันไม่สามารถพูดเนื้อหาแบบ ออกอากาศได้มันเป็นเนื้อหาเฉพาะเจาะจงเน้นการขายอย่างเดียวเน้นการขายแบบอภินิหารทุกคนได้เรียนคอร์สเนี้ยทุกคนจะรู้เลยว่า โหหนูไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนอย่างที่ครูนับตังไม่เคยรู้ จริงเหมือนอย่างที่ครูนับตังไม่เคยรู้ค่ะกับคอร์สนี้นะคะกับคอร์สนี้ค่ะเจาะลึกออนไลน์ด้วยนักขายสายเสก เจาะลึกออนไลน์ด้วยนักขายสายเสก งานพื้นฐานครูนับตังออกมาแบ่งปันทุกวัน การโพสต์การไลฟ์สดการทำคลิปวิดีโอการทำรูปภาพอย่างสร้างสรรค์ครูนับตังออกมาแบ่งปันทุกวันแต่ ครูนับตังยังไม่ สอนเจาะลึกในเรื่องของนักขายสายเสกมากเท่าที่ควร ครูเพียงเอาเนื้อหามาบอกเราเพียงแค่ 0.001% แต่ นักขายสายเสกเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันคือ 80% ครูบอกเลยครูก็ใช้ 80% ค่ะอีก 20% คือการสร้างเพจการทำคลิปวิดีโอเห็นไหมการ ไลฟ์สดการโพสต์สินค้าเนี่ยคือ 20% ในการลงมือทำหนูคิดดูว่า ขนาดหนูลงมือทำเหมือนคุณนับตังค์แล้วนะหนูยังได้กำไรหลักแสนหนูยังได้กำไรหลักล้านเลยแล้วถ้าหนูไปเรียนคอร์สเนี้ยแล้วเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย 80% มันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหคอร์สนี้สุดยอดมากครูต้องบอกก่อนว่าคอร์สนี้สุดยอดมากจริงๆนะคะ สุดยอดจริงๆ 80% นะคะที่ครูนับตังประสบความสำเร็จและประสบความสำเร็จเร็วมากเกิดจากที่ครูได้ เรียนรู้นะคะกับครูสิตานะคะแบบนี้เลยค่ะคอร์สแบบนี้นะคะในวันนั้นครูเป็นเหมือนพวกเราเลย ครูเรียนออนไลน์แบบนี้ ครูแบบเป็นนักเรียนแบบนี้และครูก็เข้าไปเรียนและครูก็ได้รู้ความลับค่ะว่าอ๋อสิ่งที่ทำให้เขาเจอทางลัดมากกว่าเจอทางลัดมันเป็นแบบนี้นี่เอง เห็นไหมคะเจาะลึกออนไลน์ด้วยนักขายสายเสพและหนึ่งในนั้นก็มีครูนับตังเป็นคน ออกมาแบ่งปันประสบการณ์ด้วย หนึ่งในนั้นก็มีครูนับตังออกมาแบ่งปันด้วยว่าครูนับตังเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบไหน3เทคนิคเนี้ยครูนับตังทำยังไงทำไมถึงประสบความสำเร็จเร็วหนึ่งในนั้นคุณจะเจอครูนับตังค่ะ หนึ่งในนั้นคุณจะได้รู้ความลับของครูนับตังค่ะ สุดยอดไหมสุดยอดไหม และขาดไม่ได้เลย กับมหาเทพออนไลน์นะคะกับมหาเทพออนไลน์ครูสิตาค่ะ จากคนที่เคยติดลบ10 ล้าน มีเงินติดตัวแค่20 บาท แล้วเป็นคนที่ขายเก่งมาก ขายเก่งมากขายอะไรได้ขายหมดพูดยังไงลูกค้าก็รัก ยิ่งไม่อยากให้ซื้อยิ่งพากันซื้อ กับผู้หญิงคนนี้ค่ะ มาแบ่งปันพวกเรามาสอนพวกเราเอาแบบไม่กัก ครูสิตาไม่เคยกักคำสอนค่ะ แล้วครูสิตาให้หมดทุกเม็ดค่ะ ครูต้องบอกก่อนขนลุกเลยค่ะแม่ใช่ หูไหนใครได้เรียนแล้วบ้างใครลงทะเบียนเรียนแล้วบ้างกด1มาค่ะ ใครลงทะเบียนเรียนแล้วบ้างกด1ใครที่ยังไม่ลงเรียนแล้วใครที่ยังไม่ลงเรียนกด2มา ครูจะบอกว่าเราว่าเขาเรียกว่าอะไร มันตื่นเต้นมากค่ะพรุ่งนี้นะคะเรียนพรุ่งนี้เรียนสดนะทุกคน เรียนพรุ่งนี้ค่ะวันที่9เดือน9พรุ่งนี้อู้ทุกคนส่วนใหญ่ลงหมดแล้วอ่ะ โหสุดยอดสุดยอด ทุกคนส่วนใหญ่ลงหมดแล้วลงหมดแล้วไหนใครยังไม่ได้ลงไหนใครอ๋อน้องล่ายังไม่ได้ลงใช่ไหม โค้ชแพรลงแล้วโค้ชกอยลงพี่นิกลงแล้วนะคะโอ้โหสุดยอดมากน้องแนนลงแล้วใช่ไหมโอ้พี่รัฐยังไม่ได้ลงโอ้โห วันนี้พอดีเลยครูบอกมาบอกข่าวดีนะคะสำหรับคนที่มองเห็นโอกาส ข่าวดีมากทุกคน ใช่พรุ่งนี้นะคะใส่ชุดสีส้มนะคะใส่ชุดสีส้มสีสวยนะคะนั่งเรียนกันสดๆเลยในห้องซูมค่ะ อย่างที่ครูบอกนะหนึ่งในนั้นจะมีครูนับตังค์ด้วยนักขายสายเสกจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยลูกหลานชาวนาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่มีประสบการณ์อะไรเลยลงทุนด้วยหลักร้อยเรานี่แหละซื้อกินซื้อใช้เรานี่แหละ ซื้อกินซื้อใช้เรานี่แหละ เราจะทำยังไงดีเราจะเริ่มยังไงดีเราจะได้เจอแน่นอนนะคะครูบอกแล้วว่าถ้าครูนับตังค์ได้ขึ้นบนเวทีนะคะพวกเราจะสั่นสะเทือนและเตรียมเลยค่ะสมุดปากกาเตรียมจด list เลย1 2 3ที่ครูนับตังค์ทำเป็นอย่างไร และสิ่งที่ครูสิตาประสบความสำเร็จหลังจากที่เราติดลบ10 ล้านเนี่ยเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเรามาขายของเรามาออกหน้ากล้องแบบนี้เราใช้เทคนิคอะไร ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้ความลับนี้มาก่อน ถ้าเขารู้นะคะคนขยันขยันเนี่ยถ้าเขารู้นะคะครูบอกเลยค่ะรวย ง่ายๆสั้นๆนะคะใช่ค่ะใส่สีส้มก็ได้ชุดสูทสีส้มก็ได้สีดำก็ได้สีทองก็ได้ได้หมดนะคะ3สีนะคะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเตรียมตัวให้พร้อม สำหรับคนที่พลาดหนูยังไม่ได้ลงเลยค่ะตอนนี้ต้องบอกก่อนนะคะราคาบัตรอยู่ที่ 3,900 บาทนะคะราคาบัตรอยู่ที่ 3,900 บาทนะคะแต่ ทุกคนคะเฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดครูนับตังนะคะวันนี้ครูนับตังเอาสิ่งดีๆมามอบให้พวกเราพวกเราจะได้ในราคา 1,590 บาทที่สำคัญ ได้น้ำหอมพลังงานหินมงคล ไปเป็นของขวัญเอาง่ายๆเลยค่ะเท่ากับพวกเราแบบ คือ ครูให้มองให้เห็นถึงความคุ้มค่าของมัน หนูลองคิดดูว่าครูลงเรียนแบบนี้แล้วมันทำให้ครูแบบ จับกำไร7หลักได้ระยะเวลา1ปี1ปีที่แล้วนะคะเกือบ3ล้าน หนูคิดดูสิว่ามันคุ้มค่าไหม แล้วเราไม่ได้ทำงานเหนื่อยด้วย ราคาบัตร 1,590 บาทครูมีแค่5ใบ ครูมีแค่5คนครูมีแค่5ที่นั่งครูไม่ได้มีให้ใครอีกแล้ว ครูมาบอกข่าวดีกับพวกเรา ใครที่พร้อมที่จะเข้าเรียนรู้พิมพ์คำว่า CF นะคะ CF 1590แล้วทักไปที่ LINE @NT8888 ครูมีให้เท่านี้ครูไม่มีอีกแล้วนะคะไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่มองเห็นโอกาสเราเรียนพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าครูจะต้องพาพวกเราเตรียมตัวเข้าห้องนะคะพาพวกเราเตรียมตัวเข้าห้องแล้วก็จะไปบอกในห้องว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรพรุ่งนี้ไม่ธรรมดานะคะต้องบอกก่อนมีผู้นำมีครูสีตานะคะที่ออกมาแบ่งปันนะคะที่ออกมาบอกเราความลับนี้เราจะได้รู้และเราจะได้รู้เลยว่าอ๋อฉันจะต้อง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมฉันไม่ไปไหนสักที ไม่แปลกใจเลยฉันไม่ไปไหนสักทีพอฉันได้เรียนปุ๊บครูเชื่อว่าพวกเราได้เรียนปุ๊บพวกเราอยากทำเลย มีแค่5ที่นั่งนะคะสวัสดีค่ะพี่พรทิพย์นะคะ มีแค่5ที่นั่งเท่านั้นนะคะมีแค่5ที่นั่งเท่านั้นนะคะใครที่เอาเฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดนะคะคนหลังไมค์ไม่ได้เนาะครู ครูให้เฉพาะคนที่ได้ดูไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า CF นะคะ 1590 แล้วก็แคปหน้าจอทักไปที่ LINE แอดนะคะ มีแค่นี้นะคะ มีคนมาทักเข้ามาในส่วนตัวคุณแล้ว1คนนะคะ น่าจะเหลืออยู่4ใบนะคะ น่าจะเหลืออยู่4ใบนะคะก่อนที่คุณจะไลฟ์สดมีพอดีนะคะ แล้วก็เขาก็โอนตังเรียบร้อยนะคะ ก็พาเข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะมาบอกข่าวดีให้กับพวกเราเนาะเหลือแค่4ใบนะคะ เหลือแค่4ใบนะคะ ใครที่ เรียนพรุ่งนี้เลยนะคะ เรียนพรุ่งนี้เลยก็โหลดซูมคือเราเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ เราเรียนอยู่ที่บ้านนี่แหละ แต่คือเราจะได้เจอกันสดๆ เจอครูสีตานะคะ มาบอกมาแบ่งปันนะคะ เจอครูนับตังนะคะ โอ้ครูบอกเลยว่าสั่นสะเทือนมากครูบอกเลยว่าตับสั่นแน่นอนครูบอกเลยว่าพวกเราจะนั่งไม่ติดค่ะ และครูบอกได้เลยว่า ถ้าเราเรียนรู้และเราลงมือทำผลลัพธ์เกิดทันทีครูนับตังทำมาแล้วครูนับตังถึงพูดได้ครูนับตังทำมาแล้วถึงพูดได้โอเคไหมคะ โอเค ดังนั้นวันนี้นะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะพรุ่งนี้เจอกันในคอร์สนะคะ เจาะลึกออนไลน์ด้วยนะขายสายเสกค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ